อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับ จะคล้ายๆกับโถส้วม ที่เราใช้กันในปัจจุบันนะ ในเมืองนะครับ เวลาเราถ่ายหนัก นั่งยองๆนะนี่ นั่งยองๆตรงหินสองก้อนนี้นะครับ แล้วก็เราจะถ่ายหนักเข้าไปในรูนี้นะครับ ในรูไม้ไผ่นะ ส่วนตรงนี้จะเป็นกระบอกน้ำนะครับ เวลาเราถ่ายหนักเสร็จ เราจะใช้กระบอกน้ำตรงนี้เท หรือว่าราด สิ่ง ปฏิกูลที่เราถ่ายออกมานะครับ มันก็จะไหลลงไปในหลุมด้านหลังนะ ตรงนี้จะมีหลุมนะครับ หลุมน่าจะอยู่แถวๆนี้นะ มันโดนฝังกลบไว้นะครับ หลุมสิ่งปฏิกูลนะครับ จะไม่ได้ประเจิดประเจ้อนะ จะโดนปิดบังไว้อย่างมิดชิดนะครับ ห้องน้ำ ก็จะ โดนปกคลุมด้วยใบจากนะครับนี่ ใบจาก หลังคาก็จะลักษณะนี้นะโคตรข้างที่จะชุ่มฉ่ำเลยนะครับ เพราะว่าโดนสายฝนมาเมื่อคืนนะ อืม กันฝนได้ดีเลยนะครับ เพราะว่ามุงหนามากๆนะ โหแน่นหนานะครับ แน่นหนามาก